สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำความรู้เกี่ยวกับว่านมงคลนำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยในวันนี้ KORAPI ได้นำสองว่านมงคล นั่นก็คือว่านเพชรหลีก และว่านพญาลิ้นงู ที่ดูจากภายนอกแล้ว เขาทั้งสองนี้จะมีความคล้ายคลึงกันมาก จนแทบจะแยกจากกันไม่ออกเลยนะคะ แต่ถ้าหากนำไปปลูกก็อาจจะได้ผลทางพุทธคุณที่แตกต่างกัน รวมถึงสรรพคุณทางสมุนไพรก็จะต่างกัน จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เรามาเริ่มจากที่ชื่อเรียกของว่านทั้งสองชนิดนี้ ว่านเพชรหลีก ถ้าหัวเล็กหรือหัวเท่ากระเทียม เรียกว่าเพชรหลีก ถ้าหัวใหญ่เหมือนหอมหัวใหญ่ เรียกว่าว่านเพชรตาเหลือก ว่านเพชรตาเลือด ส่วนว่านพญาลิ้นงูนั้น มีชื่อเรียกว่าว่านลิ้นงู หรือว่านงู และว่านเขี้ยวงูค่ะ ลักษณะของว่านเพชรหลีกนั้นนะคะ ตามตำราว่านลักษณะหัวใบจะเหมือนกับกระเทียม ก้านใบจะมีสีเขียว หัวใต้ดินจะมีลักษณะคล้ายเผือกขนาดเล็กกลมแป้น มีเต้าแล้วก็มีรากสะสมอาหาร เนื้อในจะเป็นสีเหลืองอมขาว ส่วนใบว่านทั้งสองชนิดนี้จะมีลักษณะใบที่คล้ายคลึงกันค่ะ แต่ว่าว่านเพชรหลีกนั้น ลักษณะใบของเขาจะกว้างใหญ่มากกว่าใบกระเทียม และใบของว่านเพชรหลีกนั้นจะมีความสั้นกว่าว่านพญาลิ้นงู และจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งคือโคนใบของว่านเพชรหลีก โคนใบจะเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนทางด้านว่านพญาลิ้นงูนั้นนะคะ เขาจะมีหัวและลำต้นอยู่ใต้ดินเช่นเดียวกับว่านเพชรหลีกค่ะ และหัวว่านก็จะคล้ายกับหอมหัวใหญ่ มีสีเขียวอ่อนปนกับสีขาว ส่วนใบจะมีลักษณะยาวและเรียวเล็ก คล้ายกับต้นหอมต้นกระเทียม แต่ว่าจะยาวกว่า ส่วนโคนต้นของเขาจะเป็นสีน้ำตาล ปลายใบจะยาว ดูแล้วคล้ายหางงู คือมีเรียวแหลมโค้งงอ และตวัดขึ้น ดูเหมือนกับปลายลิ้นงู ส่วนขอบใบจะเรียบ ด้านความเชื่อ ด้านพุทธคุณ ว่านเพชรหลีกนั้นมีความเชื่อว่าเป็นว่านคงกระพันชาตรี เชื่อว่าถ้ารับประทานหรือทาเข้าไปแล้ว จะฟันหรือแทงไม่เข้า แคล้วคลาดคงกระพัน แต่แอดมินแนะนำนะคะว่าไม่ควรทดลองทำ เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองและผู้อื่นได้ค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นว่านที่นักรบไทยในสมัยก่อนยังนิยมนำมาพกติดตัว ทาตัว ตั้งแต่ในสมัยโบราณนะคะ เมื่อคราวที่พม่าเข้าตีค่ายบางระจัน กลุ่มของนายจันหนวดเขี้ยว ล้วนมีว่านชนิดนี้ติดตัวกันทุกคนค่ะ และก็สามารถทำให้พม่าแพ้ไปได้ คนไทยสมัยก่อนนั้นยังเชื่อว่าถ้าได้กินหรือทาว่านนี้ แม้โดนฟันแทงก็จะแทงไม่เข้าแล้วก็ชกต่อยไม่ถูกค่ะนอกจากนั้นนะคะยังเชื่อว่าถ้าหากพกว่านนี้ติดตัวไปด้วย ก็จะช่วยป้องกันตัวทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย หรือสิ่งไม่ดีทั้งปวงค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะสำหรับว่านเพชรหลีก คือห้ามปลูกในบ้าน และว่านนี้ไม่เหมาะไม่นิยมที่จะปลูกไว้ในบ้าน เพราะเชื่อว่าจะทำให้ไม่มีโชค และไม่เหมาะกับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคลาภหรือหวังลาภลอย หรือท่านที่ทำธุรกิจการค้า เพราะเพชรหลีกคือหลีกหนีโชคลาภหนีหาย และทรัพย์สินก็จะมีลดน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนทางด้านว่านพญาลิ้นงูนั้น ก็มีความเชื่อว่า หากปลูกว่านพญาลิ้นงูไว้ที่บ้าน งูก็จะไม่เข้ามารบกวนภายในบ้าน หรือสัตว์ที่มีพิษต่างๆ ก็ไม่เข้ามาภายในบ้าน หรือถ้าหากผู้ใดนำหัวว่านพญาลิ้นงูพกติดตัวไว้ แล้วเดินทางไปในที่ต่างๆ ก็มีความเชื่อว่า งู ตะขาบ หรือสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษทั้งหลาย ก็จะไม่กล้าเข้าใกล้ผู้นั้นเลยแม้แต่น้อยค่ะ ส่วนสรรพคุณทางยาสมุนไพรนั้นนะคะ ว่านเพชรหลีกจะช่วยรักษาโรคลมชัก น้ำลายฟูมปาก และรักษาตาพร่ามัวค่ะ โดยการนำว่านมาขลุกให้ละเอียด กรองเอาเฉพาะน้ำและดื่ม เพื่อรักษาโรคลมชักค่ะ ส่วนว่านพญาลิ้นงูนั้นนำมาใช้ในการดูดพิษ ถอนพิษ จากการถูกสัตว์ที่มีพิษกัดต่อย ไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอแมงป่องต่อแตน และมีตำรับยาที่หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น การนำหัวว่านไปฝนกับน้ำมะนาว แล้วทาบริเวณที่ถูกกัดต่อย พิษก็จะหายทันทีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน แอดมินหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจ หรือท่านที่ต้องการอยากหาว่านชนิดนี้มาปลูกไว้ที่บ้าน ไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าหากผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบเนื้อหาสาระ ต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และที่สำคัญท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ